บรรยายสรุปเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ สิบ กันยายน นายธงชัยลืออดุล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ประธานที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนางกรคณาลืออดุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ และกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดออกเยี่ยมและมอบเงินสิ่งของและถุงยังชีพให้กับราษฎรที่ประสบวาตภัยในเขตพื้นที่อำเภอ ซึ่งมีบ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎรได้รับความเสียหายจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ครัวเรือนใน เก้า หมู่บ้าน สาม ตำบล ประกอบด้วย ตำบลสนามชัย ตำบลหนองใหญ่ ตำบลกระสัง โดยมีนายภูมิจิตศรีวงศ์ราช นายอำเภอสตึก กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ให้การต้อนรับ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน นายธงชัยลืออดุล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนางกรคณาลืออดุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัด นายณัฐวัฒน์อ่อนสุวรรณ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และนายภูมิกิจศรีบงราช นายอำเภอสตึก ได้ลงพื้นที่นำถุงยางชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค และผ้าห่มกันหนาว ไปมอบให้กับชาวบ้าน สาม ตำบลมีตำบลสนามชัย หนองใหญ่ และตำบลกระสัง อำเภอสตึก ที่ประสบภัยจากพายุฝนพัดกระหน่ำ เมื่อคืนวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา ทำให้บ้านเรือนราษฎรพังเสียหาย รวม หนึ่งร้อยสิบ หลังคาเรือน เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบวาตภัยดังกล่าววันที่ สิบสอง กันยายน นายธงชัยลืออดุล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์จัดขึ้น เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปี และเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ และกำหนดจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเอง และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ห่างไกลจากปัญหายาเสพติด และปัญหาสังคมอื่นๆวันที่ สิบสาม กันยายน ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นายธงชัยลืออดุล นำหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ออกให้บริการประชาชน ที่โรงเรียนบ้านหนองต้อ ตำบลหูทำนบ อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์ นำบริการเคลื่อนที่จากภาครัฐเช่น การบริการด้านเกษตรกรรม ปศุสัตว์ ผลิตภัณฑ์ชุมชน การเผยแพร่แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง การบริการด้านแรงงาน การให้บริการตรวจรักษาโรค บริการทันตกรรม และมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ประชาชน ผู้สูงอายุ และมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนยากจน และเพื่อช่วยเหลือราษฎรตามพื้นที่ห่างไกล วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สำนักงานประมงจังหวัดบุรีรัมย์ได้จัดงานเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สระวังประหูด ตำบลหนองไม้งาม หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองไม้งาม อำเภอบ้านกรวด โดยมีนายธงชัยลืออดุล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นำข้าราชการ ประชาชน ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาจำนวนหนึ่งล้านตัว เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำ ตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำ ให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน วันที่ สิบเจ็ด กันยายน จังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ นำกำลังพลพร้อมทีมแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลค่าย ออกตรวจสุขภาพคนชรา ฝึกอาชีพ ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า และเครื่องมือทำการเกษตรให้กับราษฎรที่มีฐานะยากจนตามหมู่บ้าน และตำบล โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย พร้อมทั้งมอบเครื่องเขียนแบบเรียน แก่เด็กนักเรียนที่ยากไร้ ขาดแคลนในชุมชนพลตรีวุฒิแสงจักร ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ ได้มอบหมายให้พันเอกธนเศรษฐ์ ว่องโชติกุล รองผู้บังคับการจังหวัดทหารบก ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพสตึก ออกให้ความช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยอยู่ชุมชนรอบค่าย โดยการนำทีมแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ออกให้บริการตรวจสุขภาพแก่ผู้สูงอายุ ที่โรงเรียนวัดบ้านสแกซำ ตำบลสแกซำ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ วันที่ สิบเก้า กันยายน นายปรัชญาจินจันทรวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดหมู่บ้านท่องเที่ยวผลิตภัณฑ์ไหม และบ้านพักโฮมสเตย์ ที่บ้านหนองเครือ ตำบลถลุงเหล็ก อำเภอเมือง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ สืบสานอนุรักษ์ภูมิปัญญาการทอผ้าไหม และวัฒนธรรมพื้นบ้าน พร้อมทั้งเพิ่มมูลค่า และช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าไหมจังหวัดบุรีรัมย์วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน นายธงชัยลืออดุล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนายอำเภอบ้านกรวด และเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย ออกเยี่ยมประชาชน มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัย ที่บ้านเขาดินเหนือหมู่สาม และบ้านหนองม่วง ตำบลหินลาด อำเภอบ้านกรวดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้มอบหมายให้นายพรอุดมพงศ์ รองประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ และคณะจากส่วนกลาง พร้อมด้วยกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดบุรีรัมย์เดินทางมามอบเครื่องอุปโภคบริโภค และถุงยังชีพพระราชทาน แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย ณ ที่ว่าการอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน ห้าร้อย ครัวเรือน ต่อจากนั้นเดินทางไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภค แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัย ณ ที่ว่าการอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน ห้าร้อย ครัวเรือน และได้เดินทางไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย ณ ที่ว่าการอำเภอปะคำ จำนวน สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือน วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กันยายน ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ และหัวหน้าส่วนราชการ ได้เข้าร่วมประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัย เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ และความเข้าใจอันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน ในการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนอกจากนี้ยังได้ศึกษาดูงานด้านการท่องเที่ยว ศิลปวัฒนธรรม ณ จังหวัดเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชาอีกด้วย วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน นางกรคณาลืออดุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ บันทึกเทปรายการ คุณนายจ่ายตลาด โดยการบันทึกรายการครั้งนี้ มีเนื้อหาเชิญชวนให้มาท่องเที่ยว ชิมอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดบุรีรัมย์ ทางช่อง โมเดิร์นไนน์ทีวี ซึ่งจะออกอากาศในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบนาฬิกา โดยมีคุณตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติ พงสุชาติ เป็นพิธีกรดำเนินรายการ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน นางกรคณาลืออดุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ นางสาวนิชานันท์ธีระกำธร พยาบาลวิชาชีพ หก สถานีกาชาดที่หนึ่งสุรินทร์ นายชัชวาลพานุสกุล หัวหน้าฝ่ายป้องกันและปฏิบัติการ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมออกเยี่ยมและมอบถุงยังชีพให้กับราษฎรที่ประสบอุทกภัยในเขตอำเภอกระสัง และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ซึ่งมีราษฎรได้รับความเดือดร้อนในจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน สิบสอง หมู่บ้าน ห้า ตำบล ประกอบด้วย ตำบลสูงเนิน ตำบลบ้านปรือ ตำบลหนองเต็ง ตำบลชุมแสง ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง โดยมีนายชัยวัฒน์ ศึกขยาด ปลัดอำเภอ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานปกครองอำเภอกระสัง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอกระสัง ให้การต้อนรับ